รายการต่อไปนี้เหมาะสำหรับผู้ชมที่มีอายุ สิบแปด ปีขึ้นไป อาจมีภาพ เสียง หรือเนื้อหาที่ไม่เหมาะสมด้านพฤติกรรม ความรุนแรง เพศ และการใช้ภาษาที่ต้องใช้วิจารณญาณในการรับชม ผู้ชมที่มีอายุน้อยกว่า สิบแปด ปี ควรได้รับคำแนะนำ
ไม่กลัวไม่กลัวไม่กลัวกับพายุ ลุยไปลุยไปที่มีเธอข้างกายสบายสบายจะจับแต่มือเธอไว้ไม่ปล่อยเลยรักนำทางไปจุดหมายไม่ไกลเกินฝันหากมีเธอและมีฉันจุดมุ่งหมายไม่ไกลเกินจริงต่อให้โซซาโซเซ ก็ไม่เคยคิดงอแงและไม่เคยคิดย่อแย ถอดใจทิ้งที่เราเคยฝันต่อให้โซซาโซเซ ก็ไม่เคยคิดแก้ ต่อให้ถูกซัดจนเซ ไม่มีทางที่ฉันจะปล่อยมือเธอเลยสักวันกำแพงใดๆที่มันมากั้นขวางถ้าการเดินทางมีเธอไปด้วยกันจะเหน็ดจะเหนื่อยก็ไม่เคยทำให้ฉันต้องหวั่นไหวให้รักนำทางไปจุดหมายไม่ไกลเกินฝัน หากมีเธอและมีฉันจุดมุ่งหมายไม่ไกลเกินจริงต่อให้โซซาโซเซ ก็ไม่เคยคิดงอแงและไม่เคยคิดย่อแย ถอดใจทิ้งที่เราเคยฝันต่อให้โซซาโซเซ ก็ไม่เคยคิดแก้ ต่อให้ถูกซัดจนเซ ไม่มีทางที่ฉันจะปล่อยมือเธอเลยสักวัน ไม่มีทางที่ฉันจะปล่อยมือเธอเลยสักวัน
ตลอดเวลาที่ผ่านมาทั้งหมดเนี่ย ทุกอย่างที่คุณทำให้ผมเนี่ย คุณคิดอะไรกับผมหรือเปล่า
แต่ถ้าพี่หมายความแบบเดียวกับผม ผมคิดครับ ผมอยากบอกพี่มานานแล้ว ว่าผม
ทั้งที่คุณก็ไม่รู้ ว่าผมจะเดินไปที่ไหน จะหยุดเมื่อไหร่
ต่อให้ผมไม่รู้ว่าต้องเจอกับอะไร ไม่ว่าจะใกล้หรือไกลแค่ไหน ผมก็ยังอยากอยู่ข้างๆพี่อาทิตย์นะครับ
แบบมึงมา ฝากดูแลแทนผมด้วยนะ
ผมจะดูแลจากใจเลยครับ
เออก้องภพ คือ วันเสาร์นี้ว่างไหม
ครับ
คือ คือผมมีของที่อยากได้อยู่แล้วแบบ
แบบนี้ เรียกว่าชวนเดทป่ะครับ
ไม่ใช่เว้ย
อ้าวแพรมาดูหนังเหรอ
อืมใช่เรามาดูหนังกับเพื่อนอะแล้วก้องมาดูหนังเหรอ
อืมเรามาดูเรื่องเนี้ย
เฮ้ยเรื่องเดียวกันเลยอะ
มึงคิดถึงอนาคตที่มึงมองไม่เห็น มากกว่าคนที่อยู่ข้างหน้ามึงเนี่ยนะ และอีกอย่างนะ ไออาการที่มึงหงุดหงิด เวลาที่มึงเห็นคนอื่นอะอยู่กับเขา มันไม่ใช่อาการอิจฉานะเว้ย แต่ศัพท์เทคนิคอะเขาเรียกว่าหึงว่ะเพื่อน
เออใส่ลายเดียวกันเลยนะครับผม เออทำเหมือนเป็นแฟนกันหรือเปล่าครับเนี่ย
จะ
แล้วไงวะทำไม คนเป็นแฟนกันเว้ย คุณคือคนที่ผมรู้สึกพิเศษมากกว่าคนอื่น แล้ว คุณคือคนเดียว ที่ผมรัก
ผมก็อยากให้พี่อาทิตย์รู้ไว้นะครับ ว่าตอนนี้ พี่อาทิตย์คือคนเดียวที่ผมรัก
จากสูตรนี้เราจะได้คำตอบนี้เลยนะครับผม
วันแรกก็เรียนสองตัวแล้วเนี่ย จะตายปะเนี่ย
งงว่ะทิศ มึงเข้าใจที่อาจารย์สอนปะวะ
ก็เข้าใจนะเว้ย อาจารย์ก็ทวงมัธยมอยู่อะ
อ๋อเหรอ
ไม่เข้าใจเหรอเฮ้ยเดี๋ยวเราติวให้ก็ได้
เออ เออดีเลยติวให้กูหน่อยดิ
ได้ได้
เออพวกคุณครับเดี๋ยว เลิกเรียนไปกินข้าวกันไหม
กูว่าเราคงว่างกันดึกๆเลยอะ
เดี๋ยวก็เลิกเรียนแล้วนี่ครับ
เอ้า นี่พวกมึงไม่รู้เรื่องกิจกรรมห้องเชียร์มาก่อนเลยเหรอ
หลังจากเราเลิกเรียนคาบสุดท้ายแล้วอะ พี่ๆเขาจะมายืนอยู่หน้าห้อง แล้วก็พาพวกเราไปวาร์ป ไปทำโทษ เราก็ต้องอยู่ในห้องนั้นอย่างทรมานเว้ย จนกว่าพี่ๆเขาจะพอใจ
ขนาดนั้นเลยเหรอวะ
เออ
แหมไบร์ทเราว่า นายก็พูดเกินไปปะวะ
แล้วแต่
เฮ้ยแต่เราก็อยากรู้นะ ไอการเข้าห้องประชุมเชียร์ระบบ SOTUS อะไรเงี้ย มันจะเป็นยังไง ว่าปะ แล้วเขาจะทำไปทำไม
อืม คอยดูแล้วกัน
สำหรับวันนี้ พอแค่นี้ก่อนครับ แล้วอย่าลืมกลับไปทบทวนบทเรียนที่อาจารย์สอนในวันนี้ด้วยนะครับ อ๋ออย่าเพิ่งไปไหนกันนะครับเดี๋ยวรุ่นพี่พวกคุณจะเข้ามาคุยด้วย
ห่วย รุ่นคุณมันห่วย
คนเนี้ยมึง คนเนี้ยมึง ชื่อพี่ตั้ม ฉายา ไอเฮียตี โคตรโหดเลยมึง กูได้ยินมาว่าเขาเป็นเฮดวักปีสามเว้ย แล้วเขาก็โคตรจะกวนตีนเลยกวนประสาทขั้นสุด
ผมไม่เคยเจอรุ่นไหน เป็นเหมือนพวกคุณมาก่อน เมื่อวาน เพื่อนผมบอกมาว่า มีคนเดินสวนเพื่อนผม แล้วไม่ยกมือไหว้ พวกคุณยังไม่เห็นหัวว่าพวกผมเป็นรุ่นพี่คุณอีกใช่ไหม คุณทำอะไร ลุกขึ้น คุณนั่นแหละ คุณชื่ออะไร
ผมชื่ออาทิตย์รหัสศูนย์สองศูนย์หกครับ
คุณทำอะไร
เอ่อคือยุงมันกัดนะครับ
ยุงมหาลัยผม คุณไม่มีสิทธิ์ยุ่ง อาทิตย์ศูนย์สองศูนย์หก ผมกำลังพูดอยู่ เพื่อนๆคุณก็ตั้งใจฟังอยู่ คุณรู้จักไหมมารยาทอ่ะถ้าคุณไม่รู้จักคำว่ามารยาทนะ เดี๋ยวผมจะสอนให้ คุณไปไหว้ต้นไทรที่หน้าตึกคณะ สักสามชั่วโมง คุณจะได้รู้ ว่ามารยาทคืออะไร ปฏิบัติ
ก็สั่งลงโทษงี่เง่าแบบนี้ไง แล้วน้องไม่อยากจะไหว้ไหมล่ะครับ
คุณว่าอะไรนะ
ก็พี่สงสัยไม่ใช่เหรอครับ ว่าทำไมพวกผมไม่ไหว้ พวกผมมาเรียนไม่ได้มาเป็นทาสให้ใครมาบังคับออกคำสั่ง ไอ้ระบบ SOTUS อ่ะมันแค่ข้ออ้างสำหรับคนที่บ้าอำนาจเท่านั้นแหละครับ หรือไม่จริงอ่ะ
คุณรู้จักไหมคำว่าสัมมาคารวะ คุณมีสัมมาคารวะไหม ผมเป็นพี่ คุณเป็นน้อง ที่คุณบอกอยากมาเรียนอ่ะ คุณจะมาเรียนอย่างเดียวเหรอ ไม่เอาเพื่อน ไม่เอาสังคม อยากจะเป็นเดี่ยว คิดว่าจะไปรอดเหรอ
มันก็เรื่องของผม พี่เกี่ยวอะไรด้วยครับ
เกี่ยวสิวะ ทุกที่มีกฎของมัน ถ้ารับไม่ได้ ก็ออกไปซะ
เออผมไปแน่
ไป ออยว่ะ เอ้า ไม่ไปแล้วเหรอ อยากจะบินเดี่ยวไม่ใช่เหรอ ออกไปดิ ยังไม่ทันจะออกจากห้องเลยจะตกม้าตายแล้ว
เอ้ยน็อตใจเย็นดิวะ
ก็ดูมันทำกับมึงดิ แล้วให้กูทำไงวะ
เออไม่เป็นไรหรอก ไหนมึงบอกมึงอยากเรียนที่นี่ไง ถ้ามึงอยากเรียนที่นี่ก็อย่ามีเรื่อง อยู่เรียนกับพวกกูเป็นนานๆเข้าใจปะ
เออ ก็ได้วะ
คุณไม่ต้องไปห้ามเพื่อนคุณหรอก ผมบอกแล้วไงถ้าใครรับกฎที่นี่ไม่ได้ ก็เชิญออกไป
งั้นถ้าผมทำตามที่พี่บอก ผมก็อยู่ที่นี่ต่อได้ใช่ป่ะครับ
ใช่
ได้ครับ
แล้วนั่นคุณจะไปไหน
ก็ไปไหว้ต้นไทรที่พี่บอกไงครับ
เอองั้นไปได้ ส่วนพวกคุณที่เหลือ ผมจะสั่งทำโทษพวกคุณ ในฐานะที่พวกคุณทำผิด ปีหนึ่งลุกนั่งหนึ่งร้อยครั้ง ปฏิบัติ
เออมึงชื่ออะไรเนี่ย
อ่าอาทิตย์ครับ
ชื่อเล่นอะมีปะ
อ่า ไออุ่นครับ